ทีมกู้ภัยอินโดนีเซียก็ได้พบวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนของเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียที่หายสาบสูญไป พร้อมกับศพผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 6 ศพลอยอยู่ในทะเลชวานอกฝั่งของเกาะบอร์เนียวค่ะ นายโจโคมูอัตโมโจผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนอินโดนีเซียเปิดเผยว่า ชิ้นส่วนที่พบลอยอยู่ในทะเลชวานอกชายฝั่งเกาะบอร์เนียวห่างจากเมืองปังกาลันบุนไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 160 กิโลเมตร ที่มองดูคล้ายประตูเครื่องบินแพยางและสิ่งของอื่นๆ เป็นซากชิ้นส่วนที่มาจากเครื่องบินโดยสารของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ QZ8501 ขณะที่ทีมค้นหาและกู้ภัยนานาชาติที่นำโดยอินโดนีเซียได้ส่งนักประดาน้ำและอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้าไปในพื้นที่ที่พบเศษชิ้นส่วนแล้ว โดยทีมกู้ภัยจะทำการสำรวจพื้นที่ทุกจุดที่มีรายงานการพบชิ้นส่วนนอกเหนือจากจุดที่มีการพบชิ้นส่วนมากที่สุดในวันนี้อีกด้วย โดยทีมกู้ภัยตั้งความหวังว่าอาจจะยังมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่เนื่องจากบริเวณที่พบชิ้นส่วนจากเครื่องบินแอร์เอเชียนั้นเป็นจุดที่น้ำทะเลอบอุ่นและมีความลึกเพียง 25-30 เมตรเท่านั้น
ทั้งนี้ศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดจะถูกนำส่งไปยังเมืองปังกาลันบุญในจังหวัดกาลิมันตันกลางซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุที่สุดซึ่งขณะนี้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอินโดนีเซียกำลังอยู่ระหว่างเดินทางไปยังเมืองดังกล่าวเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันนี้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อินโดนีเซียที่สังเกตจากเฮลิคอปเตอร์ยังได้รายงานว่าพบศพมนุษย์ลอยอยู่เหนือผิวน้ำใกล้กับจุดที่เครื่องบินถูกพบเป็นครั้งสุดท้ายโดยล่าสุดทีมกู้ภัยอินโดนีเซียพบศพผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 6 ศพและสามารถกู้ขึ้นมาได้ 3 ศพขณะที่สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียก็ได้แพร่ภาพศพที่พบเช่นเดียวกัน
ซึ่งหลังจากที่ทีมค้นหาและกู้ภัยของอินโดนีเซียได้เผยแพร่ภาพชิ้นส่วนที่พบรวมทั้งศพของผู้เสียชีวิตออกไปนะคะ ก็ได้ทำให้บรรดาครอบครัวและญาติพี่น้องที่มารอฟังข่าวอยู่ที่สนามบินในเมืองสุราบายาถึงกับตกใจกับสิ่งที่เห็น แม้ว่าบางส่วนจะเตรียมทำใจไว้บ้างแล้วก็ตาม ก่อนหน้าที่จะมีการพบชิ้นส่วนจากเครื่องบินโดยสารของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ QZ8501 นายโทนี่ เฟอร์นันเดสประธานบริหารแอร์เอเชียกรุ๊ปได้ออกมาประกาศว่าทางบริษัทเตรียมเสนอเงินชดเชยให้กับครอบครัวของผู้โดยสารทั้งหมดโดยบริษัทกำลังประสานงานกับบริษัทประกันเพื่อให้ทางบริษัทประกันแจ้งเรื่องเงินชดเชยแก่ครอบครัวผู้โดยสารตามขั้นตอนต่อไปซึ่งขณะนี้นายเฟอร์นันเดสก็กำลังเดินทางไปยังเมืองสุราบายาเช่นเดียวกันหลังจากได้รับทราบรายงานการพบชิ้นส่วนของเครื่องบินแล้ว